สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับนนนี่ อีกแล้วนะคะจะจะไม่อีกแล้วเพราะว่านานแล้วกว่าที่เราไม่ได้เจอกันที่ไม่ได้ทำคลิปลงช่องมัวแต่ทำงาน มัวแต่ขี้เกียจ วันเสาร์วันวันอาทิตย์ก็นอนนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ อยากจะให้วันนี้เป็นวันที่ productive นิดนึง แล้วก็อยากจะกลับมาทำคลิปลงช่องด้วย ก็เลยกะว่า ถ้างั้นเราก็มา หาอะไรคอนเทนต์ทำแล้วกัน จริงๆวันนี้มีมีงานที่ต้องทำนิดนึงนะคะ จะใช้คำว่างานที่ต้องทำก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะคือ record เอาวีไว้ แล้วก็จะตัด คลิปลง TikTok นะคะ ก็เมื่อวานคือได้น้ำอัญชันมานะคะ จากพี่ที่ทำงานไม่ใช่น้ำอัญชัน ได้อ่าดอกอัญชันมาจากพี่ที่ทำงาน ก็เลยกะว่าจะทำน้ำอัญชันมะนาวมากินนะ แล้วก็วันนี้ก็เลยตั้งใจจะว่ามานั่ง Picnic นะ ออกมาจากบ้านเนาะลองเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอ่าเขาเรียกอะไร ลองทำอะไรใหม่ ๆ ดูบ้าง ปกติก็ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกแบบนี้เท่าไหร่ออกมาก็ออกมาเล่นโปเกมอน ก็ออกมาจับจับจับแล้วก็ไปอะไรเงี้ยไม่ได้มาแบบนั่งอันนี้คนนี้ก็คือปูเสื่อนั่งเอยอะไรเอยเก๋ๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะขั้นอ่าอย่างแรกที่เราจะทำก็คือเราจะอ่าทำน้ำมะนาวนะทำน้ำอัญชันมะนาวก็คือเราทำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อย่างต่อไปก็เราจะทำ TikTok นะ ตัดคลิป TikTok หนึ่ง สอง สาม คลิปก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวพอเสร็จจากคลิป TikTok เนี่ยก็จะกลับไปที่บ้านนานะตอนเย็น แล้วก็จริงๆอ่ะก็พอตอนกลางคืนอ่าที่เป็น task สุดสุดท้ายเลยก็คือว่าตัดคลิปไอเนี้ยตัดคลิปเนี้ยลง แต่ว่าไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยจะเสร็จตอนไหน ได้ตัดไหมคืนนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตัดคืนนี้ก็ผัดไปอีกวันหนึ่งหรือว่า ไม่จะต้องรีบตัดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผัดผัดชอบผัดตัวเองนะ เพราะว่าวันนี้วันวันอาทิตย์เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วก็ต้องไปทำงานนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวมานั่งทำงานกันดีกว่า เพลินๆให้ดูบรรยากาศก่อน ออกของเมามอยนิดนึงละกัน เพราะว่าก็คือชอบชอบมากชอบเมืองยะลาตรงนี้มาก เพราะว่ามันแบบ มันดีอ่ะ มันมีต้นไม้ มันมีความร่มรื่น เราแบบเราชอบเราชอบความเขียวตรงนี้มากเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศรอบๆมาฝากกัน ไม่ได้ไปไหนเราก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย โอ้เออว่ะลืมเลย เออจริงๆก็ลืมไปเลยนะคะว่า อ่า ต้องกินข้าวก่อน เพราะว่าซื้อข้าวมานะคะอุตส่าห์ทำกระปุกข้าวกระปุกใจเอ่ยแล้วก็ซื้อแกงมานะคะแล้วก็ซื้ออ่าแล้วก็ได้ผลไม้ที่ได้มาเมื่อวาน จากพี่ที่ที่ได้อัญชันมานะคะก็เลยกะว่ามากินข้างนอกด้วย Picnic picjai อะไรอย่างงี้นะคะเออก็เดี๋ยวลืมไปเลยว่าต้องต้องกินข้าวด้วยเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วแต่ก็นะไม่เป็นไรเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วก็ก็ไม่ต้องทำงานกันจ้า แบบ เวอร์เวอร์จึงๆนะคะ เอ่อน้ำก็คือรสชาติแบบ เปรี้ยวมากนะคะเน้นเปรี้ยวเพราะว่าตอนที่ต้มอัญชันเสร็จนะคะ มันแบบมันกลิ่นแบบเขียวๆอ่ะก็เลยแบบเอาทำไงดีวะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่อ่านสูตรด้วยนะไม่ตอนทำไม่ดูสูตรเลยไม่ใส่น้ำตาล no no sugar no อย่างคือมีน้ำแค่มะนาวมะนาวกับกับน้ำน้ำธรรมดาที่ที่ต้มอัญชันอย่างเดียว คือแล้วก็ที่จริงก็คิดไปได้ว่าอ๋อจริงๆอ่ะก็คือไม่ต้องต้มน้ำอัญชันอ่ะไม่ต้องไม่ต้องเยอะแล้วก็เอาไปใส่กับโซดา ไม่ทันละ ต้มน้ำครึ่งหม้อค่ะ อัญชันถุงหนึ่งงงเวอร์ก็แบบเออโอเคพอใส่น้ำมะนาวชุดแรกลงไปมันก็ มันก็เหมือนมันกลิ่นมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ใส่มะนาวไปอีกหนึ่งลูกก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเคขึ้นละคือเป็นรสชาติแบบน้ำมะนาวเลยคือเอาสีอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าก็ได้แบบวิตามงวิตามินได้สารนู่นนี่นั่นจากอัญชันด้วยแต่แค่แบบไม่มีรสชาติอะไรอย่างนี้นะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ตามด้วยผลไม้ Beauty Blogger นะคะนี่ผลไม้ มังซุส อ๋อที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะฝากไว้ เวลาเรา ทำอะไรแบบนี้นะคะเราออกมากินข้าวข้างนอกหรือว่าอะไรเงี้ย ที่สำคัญคือเราอ่ะเป็นคนพาขยะเข้ามานะคะเหมือนของที่แต่นี้ไม่เอาก็จะกลับไปใช้ที่บ้านคืออันนี้คือซื้อมาจากซื้อสั่งข้าวมากินหมดแล้วแล้วก็ล้างกล่องแล้วก็เก็บไปใช้ได้อีกพลาสติกไงมันก็ต้องแบบ reuse เนาะเพื่อจะแบบไม่เป็นขยะแต่จริงๆก็สั่งข้าวมันก็ได้กล่องใหม่อยู่ดีแต่ว่า ก็นะก็ ถือว่าเก็บเอาไว้ใช้ถ้ามันยังถ้ามันไม่แบบไม่บางจนขนาดที่ว่าโอ้แตกเลยไงก็ก็ใช้ได้ใช้ได้แต่ใช้ได้หลายครั้งก็เก็บไปได้ใช้หลายครั้งนะคะ นี่ก็จะมี มังคุด นะคะมีมังคุด อ๋อนี่ก็มังคุด นี่เงาะนะคะแรมบูตัน เงาะสีแดงที่ทุกคนใฝ่ฝันคริสเตียนแรมบูตันนะคะ นี่เลย ได้มาจากของเป็นของของที่พี่เขาให้มาถุง ก็แบ่งมาแบบเรากินคนเดียวเป็นสาวโสดอยู่คนเดียวนะคะเราก็แบบเออมินิมอลมินิใจนี่ ถ้ากินก็คือน่าเกลียด เสมอต้นเสมอปลาย หรือว่าไม่กินก็น่าเกลียดเอาไม่ใช่ ชิลเกิน หรือว่านั่งเมาท์มอยนะคะ จริงๆช่วงนี้นะคะก็คือมาทำงานเป็นสาวเอกชนแล้วจะหยุดแค่วัน วันอาทิตย์วันเดียวนะฮะ ทำงานหยุดวันเดียว ชีวิตก็เปลี่ยนไปหลายอย่างจากที่ว่าได้หยุดสองวันความรู้สึกการหยุดของการหยุดวันเดียวมันไม่ได้ว่าเรารู้สึกเหนื่อยอะไรขนาดนั้นนะแต่ในระยะยาวอ่ะมันก็รู้สึกแบบ มันมันก็รู้สึกเหมือนเหนื่อยเหนื่อยนิดๆแหละแต่ว่ามันก็แบบ มันติดขี้เกียจมากกว่าเอออารมณ์ประมาณว่าวันจันทร์กูมาถึงเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องอะไรเงี้ยเออ feel นั้นนะแต่เนี่ย อะไรแบบเนี้ยในวันหยุดเนี่ยมันก็โอเคแล้ว แต่จริงๆอ่ะการนอนอยู่กับที่อ่ะมันก็โอเคมากแล้วนะแต่ตอนที่มานั่งตรงเนี้ยคือดีแต่อีตอนที่เตรียมของมา ถ้าชีวิต productive อ่ะจะลำบากขนาดเนี้ยเอาคุณนอนอยู่ที่บ้านก็ได้อะไรเงี้ย จะได้ทำงานเนี่ยวันนี้ อี plan อีเพลินที่คือตั้งไว้อะไหนอะงานอะอยู่ไหน กินไปชำโอ้ไม่ลืมเวลาลืมเวลาเวลานะคะวันนี้จริงๆแดดดีมาก แต่อยู่ดีๆเมฆมืดนะฮะแต่วันนี้ดูจากเมฆแล้วฝนยังไม่น่าจะตกในเร็วๆนี้ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะฝนตก เมื่อวันซืนก็ฝนตก ฝนตกทุกวันมันตกตอนกูกลับบ้านบางครั้งก็คือรอดก็คือมันตกแล้วก็มันหยุดตอนกลับบ้านคือคนอื่นอ่ะเขาเขากลับบ้านสี่โมงเย็นใช่ปะสี่โมงครึ่งก็เขาก็ไม่รอดเพราะว่าสี่โมงครึ่งมันยังตกอยู่แต่พอห้าโมงปุ๊บปุ๊บฟ้าฝนเป็นใจเว้ยอยู่ดีๆฝนหยุดตกก็กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพปลอดภัยเฮ้ยคนในเมืองเขาก็มานั่งชิลกันนะแบบว่าก็เห็นเห็นเยอะเหมือนกันนะวันหยุดก็แบบพาลูกมาเดินลูกก็เล่นไปเพราะว่ามันมีพื้นที่กว้างๆให้ให้ให้เด็กได้เดินได้เล่นอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่ก็สามารถเอนหลังได้เอาเสื่อมาปูมาอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สีเขียวที่แบบ the best เลยของของยะลา อุ๊ยเออ เรื่องราวดีๆเวอร์ใช่ ก็จำเป็นไหมว่าเราพามาเราต้องกินให้หมด ไม่อยากนึกนะคะว่าโตแก่ไปอ่ะอายุเยอะขึ้นอ่ะแล้วระบบเผาผลาญอ่ะแบบ ระบบเผาผลาญบอกว่ากูลาออกจากมึงแล้วค่ะอีดอกถ้าจะกินเยอะขนาดนี้กูขอลาออก ขอลาออกจากมึงแล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะอะไรเงี้ย ไปค่ะไปค่ะชีวิต productive เนาะเออเออเริ่มได้แล้วแหละ มันไม่เริ่มตอนนี้กูว่าไม่น่าจะได้เริ่ม น่าจะแบบมาแล้วเสียเปล่าอะไรเงี้ยฮะ ขออนุญาตนะฮะอยากลงไปล้างมือแต่กูกลัวตกน้ำมากเลยอีดอกถ้าตกน้ำไปไม่มีใครช่วยนะคะตรงเนี้ยไปทำงานกันจ้า อ้อยแก แรงเวอร์ ล่าสุดนะคะถ่ายจนกล้องแบตหมดแล้วหนึ่งกล้องอาจจะไม่เหมือนเดิมนิดนึงนะหรือว่าเสียงอาจจะโอเคหรือเปล่าก็ไม่รู้ขณะนี้เวลาประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะตัดไปได้หนึ่งคลิปเสร็จแล้วแล้วก็เพราะว่ามันคลิป TikTok ไงมันก็สั้นๆหนึ่งนาทีแต่ว่าเราก็อยากจะใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นใช่ไหม ตอนนี้กำลังตัดคลิปที่สองอยู่ วันนี้น่าจะมีคลิป ดองไว้ลงประมาณสามคลิป ก็เยอะนะแก เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับวันนี้แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวก็จะกลับบ้านไม่เดี๋ยวจะไปบ้านน้าก่อนฮะเอาของไปเก็บค่อยกลับบ้านไปตัดคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวนัดกับคนในกลุ่มโปเกมอนนะว่าจะไปตีบอสเดี๋ยวขอแวะไปดูก่อนว่ายังไง ถ้า ตีได้ก็ตีแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับบ้านแต่ถ้าตีไม่ตีไม่ได้ก็กลับบ้านเลย คิดผิดคิดใหม่แล้วนะคะ ว่าจะขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับ Picnic picjai ในวันนี้นะคะกล้องแบตหมดไปเลยสีกล้องอะไรเอ่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนิดนึงนะคะวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลยได้แบบผ่อนคลายเนาะถึงแม้จะเป็นวันที่เหมือนจะว่าทำงานก็ไม่เชิงอ่ะเพราะว่ามันคือเหมือนงานอดิเรกของเราเนาะก็ ก็มีความสุขดีนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบเออมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ตรงนี้ก็คือมันร่มรื่นดีอะแล้วก็ลมก็พัดตลอดเลย มันก็ถือว่ามันทำให้เรา active กว่าเราทำอยู่ที่บ้านด้วยแหละ เพราะว่ามันแบบพอเราออกมาข้างนอกแล้วเราจะมานอนเอกเขนกแบบที่บ้านมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแล้วก็นอนได้แต่ว่านอน <laughs> ก็นอนก็พอทำเสร็จแล้วก็แบบเออเอนหลัง คือไม่ไม่ได้ไม่ได้หลับนะแค่แบบ แค่แบบนอนชิลๆอะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนมาเจอกันใหม่ คลิปหน้าม่อไม่รู้จะไปทำอะไรอีกเนาะเพราะว่าเวลาก็ไม่ได้มีเยอะก็หาทำคอนเทนต์ไปเรื่อยนะคะ keep going ไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้แบบไม่ได้แบบลงตลอดช่ำเวอร์เป็นยูทูบเบอร์ยูทูบใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ลงไว้แบบให้มันมีบ้างเนาะมันจะได้แบบไม่เงียบไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็ได้รู้สึกมันแบบได้ productive อยู่ตลอดด้วย ก็ยังไงก็ฝากช่องฝากกดติดกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะปกติไม่เคยพูดเลยอะคำนี้มันดูกระดากเหมือนกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับช่องนนนี่ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บาย